ทีมนี้มันจะมีผู้เล่นอยู่3คนที่แบบ ถ้าเป็นหนึ่งกันจริงๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะชนะแบบ 13-0 อะไรแบบเนี้ย ก็คือจริงฟอร์เคนแล้วก็ซัมติง
ครับผม
เป็น 3ผู้เล่นที่เล่น
อ๋อ
duel แบบ เดินไป duel กับใครก็ยิงชนะตลอดอะไรแบบเนี้ยคือโอกาสชนะสูงมาก
อืม
มันเลยทำให้ทีมนี้พิเศษแล้วก็สามารถเล่นแบบสไตล์แบบว่า อยาก fight fight ตลอดเวลาได้คือมีโอกาส fight fight เลยครับไม่ยอมให้เล่นโอเค Talon คือเหนือความคาดหวังครับไม่ได้คาดว่าทีมนี้จะชนะ 4-1 อะไรมาได้แต่ทำได้ซะอย่างนั้น พัฒนาการสูงมากครับเป็นทีมที่พัฒนาการสูงเกือบที่สุดแล้วมั้งใน VCT นั่นแหละ
อืม
โอเคก็ไปคุยกันต่อว่าทีมไหนชนะเนาะ ซึ่ง predict ผลสกอร์เนาะคู่นี้
วันนี้อยู่กับ Gekko แล้วก็ฟีนิกซ์นะครับ สวัสดีครับ Gekko
ไม่มีอะไรครับโอเคเออขอบมาแล้วครับมาแล้วครับมีเลยนะ
วันนี้ขออยากเชิญ
เออโวเวน
Gekko มาวิเคราะห์ Play-off หน่อยครับ
Stage 1โอเคก็ เริ่มจากวิเคราะห์แต่ละทีมที่เข้ารอบมาในรอบ group stage มันอยู่มันเรื่องอะไร Swiss round สักอย่าง Swiss Play สักอย่าง
น็อกเอาท์
อะไรครับที่เข้ามา6ทีมนะครับ ซึ่ง4ทีมแรกที่เจอกันเนี่ยจะเป็นแบบน็อกเอาท์นะครับคือแบบเจอกันปุ๊บแพ้ตกรอบทันทีนะครับไม่มีสิทธิ์เข้ารอบต่อหรือ lower final อะไรทั้งสิ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากเนื่องจากว่า Paper Rex กับ Talon เจอกันก่อนตั้งแต่แรก
โอ้เศร้า
ไอ้คนเราที่อยากจะเชียร์ทั้ง2ทีมก็เลยเริ่มเศร้านิดนึง ขอโทษนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดูไปที่คู่นะครับเริ่มดูที่ Secret T1 ก่อนแล้วกัน ขอดูทีมแรกก่อนทีมแรกSecret นะครับชนะมาด้วยสกอร์3-3หรือเปล่าโอเค3-3ใช่ เพราะมันแพ้ DRX ด้วยโอเค ก็ผลงานโดยรวมถือว่าไม่แย่นะครับชนะไป3ถึงว่าจะ DFM ทีมตัวแจก เซต้าเล่นเกมนี้ไม่เก่งไม่เป็นไรแต่เป็นเล็กเคาน์เตอร์แผนมาดีทำดีครับก็ด้วยความที่ Secret ทีม base จริงๆเป็นทีมระดับกลางๆนะระดับ tier 2ประมาณ B tier แบบไม่ถึงขั้นว่าเต็งๆแชมป์อะไรแต่ว่ามีความสามารถที่ดีก็คือตัวโค้ชเนี่ย หรือไม่ก็อาจจะมีหลังบ้านของเขานะแต่ว่าเขาเป็นทีมที่ analysis เก่งมากครับ สามารถแก้ default ของทุกทีมในโลกนี้น่าจะได้หมดเลย และเริ่มมาทำการบ้านดีมากเสมอคือสามารถเคาน์เตอร์แผนเคาน์เตอร์วิธีการเล่นของแต่ละทีมได้แบบ ชัดเจนว่าทำได้ที่เหลือก็คือก็ดูว่าอีกทีมเขาจะเคาน์เตอร์คืนยังไงก็แล้วแต่แล้วนะ มันก็เลยกลายว่าทีมนี้มีโอกาสชนะทุกทีมได้ครับ นั่นแหละมันก็เลยเป็นข้อดีของทีมนี้เคาน์เตอร์เก่งครับ
อืม ผมดูหลังบ้านครับผมน่าจะสนใจ
แค่นั้นเลย
manager เขามากกว่าโค้ชนะครับ
ชื่อนี่ไม่เคยเห็นหน้าเลยแต่ว่าใช่เหรอโอเค
ครับผม
ช่างเถอะยังไงก็ช่าง
ช่างมันครับช่างมันครับ
แต่ทีมนี้ให้ประมาณ B tier ครับ ซึ่งไปเจอกับ T1 เนาะ T1 ผลงานไม่ค่อยดีเนาะ ชนะมาแค่2ทีมป่ะ ชนะใครเซต้ากับ RQ ซึ่งจริงๆแล้วควรจะชนะ DFM ด้วยแต่ว่าแพ้ DFM มานะ แปลกใจมากคือไปแพ้กระทั่ง DFM ได้ แล้วก็ถ้าดูฟอร์มการเล่นจริงๆนะครับยังเล่นไม่ดีเท่าไหร่นะ ตอนที่ชนะเซต้าคือชนะเพราะว่า หลายๆอย่างนิดหน่อยๆด้วยซ้ำคือ ตอนเจอ Talon แพ้ 2-0 เลยทีเดียวคือโดน Talon ทำการบ้านเคาน์เตอร์มาแล้วก็ไม่มีทีแก้ นะครับ
ครับผม
เสียดาย ก็ถ้าดูแล้วยังเป็นทีมที่ทำ combination ไม่ดีเท่าไหร่เหมือนเดิม อ่านเกมโดยรวมก็ เหมือนเดิมก็พอๆกับ ที่ทำได้เมื่อก่อนคือยังไม่เห็นพัฒนาการเรื่องจากเริ่ม kick off คือตั้งแต่ kick off ต้นปีมาทีมนี้เป็นทีมที่พัฒนาการน้อยมากไม่เห็นเลย วิธีเล่นไม่เปลี่ยน comp เล่นเหมือนเดิม ความสามารถผู้เล่นพอๆเดิม อัปเกรดตัวเองไม่ขึ้นมาเลยมันก็เลยเป็นทีมที่แบบ ล้อมล่อจะแพ้ล้อมล่อจะตกอะไรแบบนี้ ครับ
ครับ
โอเคสำหรับ2ทีมนี้ไปแล้ว คำถามคือถ้า Secret กับ T1 มาเจอกันใครชนะ
สูสีไหมครับสูสีนะ
อ๋อคู่นี้ต้องสูสีครับเพราะว่าเคยเจอหรือเปล่าไม่เคยเนาะอยู่กลุ่มเดียวกันมาเลยจะไม่เจอกันถูกไหม
น่าจะใช่ครับ
ใช่ๆมันอยู่กลุ่มเดียวกันมาก่อนมันเลยไม่เจอกันแต่ว่า จากวิธีการเล่นของ Secret กับ T1 แล้วอะ ถ้าจะขึ้นกับ map เลยครับว่าทีมไหนจะชนะคือถ้า Secret เลือก map ถูกอะ T1 น่าจะแพ้เลย แบบชัวร์ ถ้าสมมติเลือกโลตัสมา Secret ชนะอะไรแบบเนี้ย แต่โดยรวมแล้วผู้เล่นแต่ละคน T1 ก็ถือว่าทำได้ดีกว่าอยู่ดีนะ อ๋อยาก predict ยากคู่นี้จริงๆเอียงเองไปทาง
พิลึกยาก
T1 นิดหน่อย ว่า T1 อาจจะชนะ คู่นี้น่าสกอร์จบที่ 2-1 ก็ต้องบอกไหมว่าใครชนะสุดต้องพูดไหมต้องเอาขนาดนั้นไหม
ก็ต้องบอกนิดนึงครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าไปเจอกับเจนจีไงครับอืม
ส่วนตัวเชียร์ Secret ให้เข้ามากกว่าเพราะ T1 ตอนนี้ไม่พร้อมเลยแต่คิดว่า ถ้า Secret กับ T1 อะ T1 น่าจะชนะโอเคเอา T1 แล้วกัน
โอเคครับ
ถึง T1 มันจะห่วยแต่มันไม่น่าจะแพ้ Secret
อันนี้ก็ predict ไว้เป็น T1 นะครับที่เข้ารอบไปเล่น กับเจนจีเนาะ อ่ะคู่ต่อไปครับผม
ก็อีกคู่นึงคู่นี้นี่ ทีมไทยเราใจสลายนะครับเป็นเล็กกับ Talon
นั่น
คือเชียร์ทั้งสองทีม
แฟนคลับเยอะนะ
เอาเริ่มเป็นเล็กก่อนเลยกันเป็นเล็กนี่เอาตรงว่าไม่ค่อยได้ดูครับเพราะว่าไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วเรื่องยังไงมันก็เข้ารอบอยู่แล้ว เลยไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ เป็นเล็กเจอใครบ้างนะ
Paper Rex เหรอครับ ที่ผ่านมาก็ผลงานดีมาตลอด มีแพ้
แพ้ Secret ทีมเดียวเนาะ คือ Paper Rex ชนะ
ใช่
Bleed แน่นอนอยู่แล้วชนะ Global แน่นอนอยู่แล้วไปแพ้ Secret ครับเพราะนี่เดี๋ยว Secret เขาทำการบ้านดีเคาน์เตอร์ดีครับ แล้ว Paper Rex เป็นทีมที่ ไม่ได้มี mid round call ที่ดี เพราะว่าทีมตัวเองไม่มี IGL ครับ วิธีการเล่นจะ unique ต่างจากทีมอื่นมากๆทีมอื่นเขาจะเน้นว่าไม่ควร duel สักเท่าไหร่ แต่ทีมนี้คือแบบ duel ได้ duel ครับ นั่นคือความต่างของทีมนี้กับทีมอื่น
บวกยับนะครับเนี่ย
แล้วผู้เล่นก็คือทีมนี้เป็นทีมที่พิเศษหลายอย่าง คือผู้เล่นในทีมก็เก่งด้วย มีผู้เล่นที่แบบปกติแล้วผู้เล่น pro player มันจะพอๆกันเนาะเวลาแข่งยิงกันสมมติเป็น1-1กันอะมันจะไม่มีใครชนะแบบห่างๆเท่าไหร่สมมติแข่ง13ราวเงี้ย1-1กันนะ มันก็จบสกอร์ประมาณแบบ7-6หรืออะไรพวกนี้ที่แบบครึ่งๆไม่ห่างกันมากครับ ไม่ห่างกันมาก แต่ว่ามันจะมีทีมนี้มันจะมีผู้เล่นอยู่3คนที่แบบ ถ้าเป็น1-1กันจริงๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะชนะแบบ 13-0 อะไรแบบเนี้ยก็คือจริง
ครับผม
f0rsakeN แล้วก็ซัมติงเป็น 3ผู้เล่นที่เล่น
โอ้
duel แบบเดินไป duel กับใครก็ยิงชนะตลอดอะไรแบบเนี้ยคือโอกาสชนะสูงมาก
อืม
มันเลยทำให้ทีมนี้พิเศษแล้วก็สามารถเล่นแบบสไตล์แบบว่า อยาก fight fight ตลอดเวลาได้คือมีโอกาส fight fight เลยครับ ไม่ยอมให้เล่น ใช่ คือปกติทีมทั่วไปมันจะต้องมีแผนกลางไว้แล้วมี extension บางอย่างว่า จะไม่มีใครเดินมา fight โง่ๆแต่ทีมนี้ทำเดินมา fight โง่ๆและทีมนี้เสือกทำได้ทั้งที่ปกติมันไม่ควรทำได้ แต่ทีมมันทำได้มัน break rule นิดนึง
อืม
เวลาเล่นกับทีมนี้ strategy มันเลยจึงต้องเปลี่ยนเยอะมากครับแต่ทีมที่ทำมันแก้ทีมนี้ได้จริงๆอ่ะหาได้น้อยนะกับมีน้อย ส่วนใหญ่เวลาเจอทีมเนี้ยไม่ควรอยู่ใน site ด้วยซ้ำคือแบบ retake ไปเลยอะไรแบบนี้ อารมณ์นั้นคือ ซึ่ง Secret เหมือนจะทำได้ดี ไม่ได้ดูเต็มๆ แต่ว่า Secret เหมือนจะทำได้ดีเลยชนะทีมนี้มาได้2-0ส่วนนอกนั้นก็คือแพ้หมดแหละทีมนี้ก็เก่งเหมือนเดิม โอเคสำหรับ Paper Rex ไม่ผิดคาดเท่าไหร่สำหรับ
ครับ
Paper Rex ก็อารมณ์ประมาณนี้คิดว่าถ้าเป็น Secret ก็อาจจะชนะ Paper Rex ได้อยู่แล้ว ก็ชนะจริงๆ โอเค Talon อันนี้ไปแพ้ใครอ่ะ แพ้ Gen.G ทีมเดียวปะ Talon
แพเจนจีใช่
Gen.G คือตอน Gen.G รู้สึกว่า Talon ยังไม่ค่อยลงตัวนะ รู้สึกยังเลือก comp ไม่ดียังไม่สามารถลงตัวได้ แต่หลังๆเริ่มเห็นตั้งแต่ตอนเจอ T1 ตั้งแต่ Talon เจอ T1 ขึ้นไปเนี่ย เห็นได้ชัดว่าทีมเนี่ยคล้ายๆ Secret คือเน้นเคาน์เตอร์เหมือนกัน พอดูรู้สึกว่า Talon กับ Secret มันคล้ายๆกันขึ้นมาละแต่ว่าเนื่องจากว่า EU ด้วย Talon ดีกว่าเห็นอยู่ละโอเวอร์เลย
อืม
เหนือกว่าชัดเจน แต่ยังมีปัญหาเรื่องอาจจะมี communication ที่ว่าผู้เล่นไทยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อะไรแบบนี้บ้าง แล้วก็ เรื่อง role ที่ต้อง flex เยอะมาก เพราะว่าเอา duelist ไปเล่นเป็น sentinel บ้างอะไรบ้าง คือแบบเปลี่ยน role กันมั่วซั่วทั่วเลย บางคนก็ไม่ได้อยู่ใน role ที่ compatible อย่างแบรนด์เนี่ยจริงๆเป็นผู้เล่นที่แบบจิตใจ duelist มากๆครับ ไม่ว่าเล่นตัวไหนก็เดินไปวัดเดินไปวัดอย่างเดียวเลยผู้เล่นนี้
แบนเห็นมาเล่นสโมกนะครับสักราวไหนไม่รู้เนี่ยรอบไหนไม่รู้
คือแกเดินไปวัดบ่อยมากครับควรจะเล่น duelist อย่างยิ่งแต่ว่าโอเคครับแต่โดยรวมทีมก็ถือว่าทำแผนดีก็เลยยังมีปัญหาเรื่อง role กับ communication อยู่2อย่าง จำได้ว่าแมตช์หลังๆจะไม่ค่อยควัดกันเท่าไหร่แล้วคือแบบแผนทำดีเคาน์เตอร์ดีครับ ทีมนี้หลังบ้านดีมากครับบอกเลย น่าสนใจมาก แล้ว potential ของนักกีฬาแต่ละคนก็คือไปได้สูง ผู้เล่นสามารถ flex กันได้อย่างดีถึงว่า role แต่ละ role จะไม่สุดแบบ Governor เล่น Jett เล่น Raze อาจจะไม่ได้เวอร์แบบ ระดับโลกแต่ว่าพี่แกก็เล่นได้ตามมาตรฐานที่ควรจะเล่นได้ ผู้เล่นคนอื่นก็เหมือนกันคือจิตบอยอาจจะ ตำแหน่งอาจจะเดิมทีอาจจะดูเหมือนไม่ใช่ smoke แต่พี่แกเล่น smoke ได้จริงๆเซิร์ฟก็เพิ่ง flex มาแต่ว่าก็เล่นได้แล้วอะไรแบบนี้ มันก็แบบ คือเหนือความคาดหวังครับไม่ได้คาดว่าทีมนี้จะชนะ 4-1 อะไรมาได้จะทำได้ซะอย่างนั้น พัฒนาการสูงมากครับเป็นทีมที่พัฒนาการสูงเกือบที่สุดแล้วมั้งใน VCT นั่นแหละ
อืม
โอเคก็ไปคุยกันต่อว่าทีมไหนชนะเนาะ ซึ่ง predict ผลสกอร์เนาะคู่นี้ เป็นเลข 2-0 ครับ ไม่ถามเลยเพราะ Talon น่าจะยังไม่ไหว คือชมมาเยอะนะแต่ว่าก็น่าจะเป็นเลข 2-0 อยู่ดี
จริงครับดูจากอัตราการต่อรองไปสามไปเกือบสี่
เดี๋ยวไปดูอัตรา มันมีอัตราการต่อรองไม่ด้วยเหรอ
<laughs> มีครับผมก็สปอนเซอร์เขาไงแต่ว่า
มัน คือที่มันดูอัตราต่อรองนี้เพราะว่าอ๋อ Paper Rex stat มันดีมันชนะมาผลงานมันเยอะแล้ว Talon มันไม่มีผลงานอะไรเลยไง แต่ถ้าก็ดูจำเนื้อผ้าจริง Talon พัฒนาขึ้นเยอะนะ
อืม
แต่ตอนพัฒนาขึ้นเยอะมันยังไม่พอมันยังขาดนิดนึง
ใช่ครับ มีพัฒนาการแต่ยังไม่พอ
Talon ถ้ามีเวลา ถ้าไป stage 2มีความเชื่อว่า Talon จะชนะ Paper Rex ได้แต่ว่า stage นี้ยังไม่ไหว ดูมาละ stage นี้ไม่ไหวจริงๆได้แพ้ 2-0 ครับ หรืออย่างมากก็แพ้ 2-1 แหละ Paper Rex ไม่ชอบชนะ 2-0 เลย Paper Rex ไม่ชนะ 2-1 อะไรเงี้ย แต่คงไม่เกินนี้ครับ Talon ได้แพ้แล้วล่ะ โอเค
อ่ะโอเคครับผม
ก็ข้างบนก็เป็น Gen.G ชนะอยู่แล้ว T1 ไม่มีทางสู้ Gen.G ได้เลย Gen.G เป็นทีมที่
ฟอร์มเจนจีนะครับ
ฟอร์มค่อนข้างตกครับเพราะว่าเล่นแผนเดิม defaulting เหมือนเดิมแผนเหมือนเดิมเป๊ะไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการพัฒนาทั้งสิ้นครับ หลังจากไปชิงแชมป์รอบก่อนมาคือไม่มีการพัฒนาอะไรทั้งสิ้น สกอร์ก็เลยออกมาสภาพนี้ครับโดน ทีมไหนที่ analysis ดีๆทำการบ้านดีหน่อยเข้าใจเกมหน่อยก็คือโดนตบเลย นั่นแหละ ทีนี้จริงๆต้องหาอะไรแปลกใหม่เล่นบ้างแล้วไม่งั้นก็จะไม่มีโอกาสเข้าแชมเปี้ยนอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้า Gen.G กับ T1 ยังไง Gen.G ชนะอยู่แล้วครับ T1 ไม่มีโอกาสสู้ Gen.G ได้ถ้าเป็น Secret ว่าไปอย่าง Secret น่าจะชนะ Gen.G ได้แต่ T1 ไม่มีโอกาส ก็ตามนั้นก็T1เข้ารอบไปถ้าทีม Secret มันตกรอบนะ
ครับผม
โอเค ตัวข้างล่างเป็น Paper Rex กับ DRX คู่นี้คู่แห่งชาติอีกแล้ว
คู่แห่งชาติเนาะคู่นี้
คือ DRX กับฟอร์มแรงมาก คือชนะทุกแมตช์เลย
อืม
ไม่แพ้เลย
มาตรฐานดีเนี่ยเขียวเลย
คือผมเป็น DRX ครับส่งเป็น DRX คือทำแผนมาดีเล่นเกมนี้เหมือนเล่น MOBA คือ strategy ดีมาก
เล่นตามแผน
เห็นละ วันก่อนที่เราไปวิเคราะห์มาคือรู้ว่าทีมตัวเองต้องทำอะไรครับ คือแบบ ตอนจะเข้า ตอนเล่นอะไรตอนเล่น Bind คือรู้ว่าต้อง map control ตรงไหนต้อง control สองตำแหน่งนี้ ก็เลือกเดิน control สองตำแหน่งนี้ ซึ่งอีกทีมปล่อยปุ๊บก็จบเลย DRX ชนะเลยอะไรแบบเนี้ยแทบจะบอกได้ว่าแต่ละราวที่ดู DRX อะราวเริ่มไปได้30วิรู้แล้วว่าใครชนะ โดยที่ DRX ยังไม่ได้เข้า site คือมันชัดเจนตั้งแต่map control แล้วว่าทีมนี้ทำได้ดี
อืม
ยิ่งตอน Breeze นี่คือชัดเจนว่า โอ้โห ไม่มีโอกาสสู้ตอนแบบสองนะ คือบีดไม่มีโอกาสสู้เลย เพราะว่าสู้ map control ไม่ได้เอาไอต้ามาตัวเดียว
ถ้างงว่าพูดถึงคลิปไหนก็คือคลิปนี้นะครับ โฆษณาสักหน่อยนี่ Bleed DRX นะครับผมอยู่ในช่องนะครับ
DRX map control ดีครับ เข้าใจเกมดีครับ แต่ประเด็นคือ Paper Rex กับ DRX มันพอๆกันไง มันเข้าใจเกมเหมือนกันไง
อืมใช่ครับผม
มันเลยเป็นคู่ที่ยากถามว่า DRX กับ Paper Rex ใครชนะบอกยากสัตว์เลย ให้ Paper Rex ไปกัน
อ่า
อันนี้คือบอกไม่ได้จริงด้วยความอวยแล้วกัน เนื่องจากว่า DRX มันก็พัฒนามาสูงครับ Paper Rex มันก็เพิ่งเอาจริงกลับมา Paper Rex แล้วกัน
อืมโอเคครับผมโอเคทีนี้เราคำนวณน็อกเอาท์เรียบร้อยแล้ว upper สายบนเรียบร้อยแล้วทีนี้มันจะผ่านกระบวนการลงไปเล่นสายล่างงู้นนี้นั่น
เออ มันเลยลงไป lower เป็น DRX กับ T1 ซึ่ง DRX ชนะแน่นอนไม่ต้องสืบไม่ต้องดูเลยก็ได้เสียเวลาเนี่ย T1 ต่อให้เข้ารอบยังไงก็แพ้ครับ ต่อให้เข้าไป upper semi final ได้ยังไงก็แพ้ครับ ชนะทีมไหนไม่ได้เลยอยู่แล้ว แต่ข้างบนก็เป็น Gen.G กับ Paper Rex
ใช่ Gen.G Paper Rex
Gen.G ในตอนนี้ Paper Rex ในตอนนี้ ผมว่า Gen.G สู้ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว Paper Rex ชนะครับ
โอเคครับผม
ก็เหลือ Gen.G DRX ครับ ซึ่ง Gen.G DRX ก็เห็นได้ชัดว่า Gen.G สู้ DRX ไม่ได้ครับ ก็ DRX เข้ารอบ
และคู่ชิงก็คือ
DRX Paper Rex ครับสองทีมอีกแล้ว ตามเคยตามชาติ คือเมื่อไหร่ก็เป็นอย่างนี้นะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนมันจะเอาสามทีมนะจำได้ว่ามันเอาสามทีม เพราะตั้งแต่ upper lower แล้วก็ grand final มันเหลือแค่สามทีมละว่า
ใช่ครับผม
โอเคก็เป็น Gen.G ครับ คือ Gen.G สบายครับ Gen.G ก็เข้ารอบครับง่ายมากครับ Secret T1 คือทีมมาตรฐานไม่ได้สูงมากอยู่แล้ว เจอ T1 หรือ Secret Gen.G ก็ตบได้ทั้งคู่ครับ ต่างกับ DRX Paper Rex ที่แบบต้องแข่งกันนิดนึง คือข้างล่างอ่ะพวกเดินเลย
อืม
ข้างล่างเลย แต่ข้างบนอ่ะสบายมากเลย Gen.G อ่ะไม่ต้องคิดเลยยังไงก็ชนะเจอ T1 อ่ะแต่ถ้าบังเอิญ Secret มันเผลอชนะขึ้นมาได้ Gen.G เครียดนะ เพราะว่า Secret มีโอกาสชนะ Gen.G Secret ไม่ได้หมูเหมือน T1 นั่นแหละประเด็น แต่ค่อนข้างชัวร์ว่า3ทีมก็เป็นประมาณนี้ครับ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นคือ Secret เข้ารอบแทนอันเนี้ย จะได้เห็น Secret เป็นทีมที่3หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ไม่เกินนี้ครับมี DX กับ Paper Rex เข้าอยู่แล้วครับ ชัวร์
ต้องรอโชว์เนาะอันนี้มันเป็นการ predict ก่อนแข่งไอ้รอบ Play-off เนาะ
โอเคครับตามนี้ แล้วก็มีข่าวดีนะครับ ตอนนี้นักพากย์เอ้ยนี่เลย นักวิเคราะห์ไปซื้อไมค์แล้วนะครับ ใครที่ฟังเสียงแล้วไม่รู้เรื่องก็ทำใจรอนิดนึงครับ อีกประมาณ 3-4 วัน คอนเทนต์แบบ ตอน Play-off เนี่ย เดี๋ยวน่าจะมีไมค์มาให้ ครับ
ดีครับดี
เยี่ยมไปเลย
แต่ถ้าถามว่าทำไมไม่ไลฟ์ครับก็เพราะว่าเราไม่ได้ขอ Watch Party ไว้เนาะ
ไม่ทันแล้วไม่ใช่อะไรมันของไม่ทันแล้วดิ
<laughs>
มีคอนเทนต์ประมาณนี้มันต้องขอปาร์ตี้มั้งเพราะว่ามันเป็น predict สดอะคือวิเคราะห์สดเลยแต่ว่ามันต้องทำเป็นคลิปเพราะว่าขอปาร์ตี้ไม่ได้ นั่นแหละงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจริงๆกดไลค์กดแชร์ไม่ต้องก็ได้นะกด dislike ก็ได้แต่ว่าขอกดติดตามนิดนึงพอผู้ติดตามเยอะๆแล้วมันจะทำอะไรง่ายหน่อยนะครับผมทุกคนมาก
เพื่อที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารการวิเคราะห์จากคุณ Gekko นะครับ
ไม่เกี่ยวครับเรื่องสถานนี้ต้องก็ได้ครับคือกดติดตามไปแล้วมีไปก็ได้ครับไม่ต้องสนใจแต่ว่าเอายอดให้หน่อยแล้วกันครับผมครับ
อ๋อโอเคครับผมนะครับ
เน้นยอดครับจะได้ไป live stream ง่ายๆหน่อยมีคอมเมนต์อะไรก็ลงไว้ใต้โพสต์นะครับอ่านทุกโพสต์ครับถึงจะไม่ตอบเลยก็ตามแต่อ่านครับ